คุณผู้ชมฮะเรื่องของอุบัติเหตุเราก็ฝากเตือนกันแต่ที่คลิปนี้จะให้ดูเนี่ยมันยังไม่เกิดอุบัติเหตุแต่เห็นแล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดจริงๆเห็นมอเตอร์ไซค์คันนี้เขาเนี่ยนะครับขับขี่ดูแล้วอันตรายแต่เขาขับขี่อย่างไรไปดูกันครับ
ค่ะ
อุ๊ย
คือก็ไม่ได้ขับเร็วอ่ะก็อย่างที่เห็นรถบรรทุกรถตู้คันใหญ่ๆคันนี้เนี่ยนะเขาก็ขับช้าเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ฝนตกนะคุณผู้ชมเห็นไหม
อ๋อ
ลักษณะของมอเตอร์ไซค์คันนี้ไป ขับจี้ตูดเรียกได้ว่ากระชั้นชิด
อืม
คือขับไปเรื่อยๆเนี่ยนะฮะลักษณะเหมือน ให้รถตู้เนี่ยบังฝน
อื
อ๋อ
ให้
ม
ลักษณะเป็นอย่างนั้นนะครับ
โอ
อา
เพราะเขาไม่ได้ขับเร็วอ่ะ
้
ค่ะ
โอ้แต่เห็นอย่างนี้แล้วมันอันตรายถึงแม้ว่าจะขับช้าก็ตามนะครับ
ค่ะ
เพราะถ้าเกิดว่าอยู่ๆเบรกกระทันหัน
เออ
โอ้ชนแน่นอนครับแล้วคุณมอเตอร์ไซค์ครับคุณไม่มีทางเห็นเลยนะครับว่าข้างหน้ามันเกิดอะไรขึ้น
จริง ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคุณปล่อยให้รถบรรทุกเนี่ยคันใหญ่ๆเงี้ยบังแบบแน่นๆแบบว่ามองอะไรไม่เห็นเลย
ค่ะ
เอาเป็นว่าถ้าฝนตกคุณกลัวฝนคุณเข้าข้างทางครับ
หลบพักก่อน
เนาะ
จริง
ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยอันตรายนะครับไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นข้างหน้าอย่าเอาชีวิตไปเสี่ยงเลยครับ
ค่ะไม่คุ้ม
เขาที่บอก
จริงๆนะเอาชีวิตไปเสี่ยงแบบนี้มันไม่คุ้มเนาะถ้าเกิดฝนตกจริงๆก็ต้องควรจะจอดแอบข้างทางหลบฝนกันก่อนนะสำหรับรถมอเตอร์ไซค์นะ
ใช่ครับ ครับ